แต่อยู่ๆหน้ามืดแล้วก็แบบคือมีไข้มีน้ำมูกอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ้ไม่ไหวแล้ว อันนี้คือ call sick และเป็นการ call sick ครั้งแรกของการเป็นลูกเรือเลย ตั้งแต่บินมาทั้งหมดในชีวิต สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง LALALACE นะคะ ในช่วง monthly roster ประจำเดือน June หรือว่ามิถุนายนนั่นเองเนาะจริงๆ คือมาอัดคลิปช้ามากๆ จะหมดเดือนแล้วก็คือแบบเพิ่งจะมาอัดนะคะ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่บินยุ่งและเรียกได้ว่าหนักที่สุดตั้งแต่กลับมาบินเลยก็ว่าได้ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังว่ามีกี่ชั่วโมงบิน มี layover ที่ไหนบ้าง มี turnaround อะไรยังไงบ้าง แล้วก็นี่ก็เป็นครั้งแรกเดือนแรกเลยที่มินได้ทำ flight อเมริกาด้วยนะคะทุกคน อย่างที่บอกไปว่าเดือนที่แล้วเนี่ยมินเพิ่งได้ ยู เอส Visa มานะคะ ก็ประเดิมวีซ่าอเมริกาในเดือนนี้เลยนะ roster ในเดือนมิถุนายนมินก็รู้ตอนปลายเดือนพฤษภา ก็พอมันขึ้นพรึบมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคนมินแบบ oh my gosh แบบเฮ้ยจริงเหรอ คือทุกๆเดือนอะอย่างที่มินบอกไปมินจะได้เกิน หนึ่งร้อย ชั่วโมง หนึ่งร้อยสิบ ชั่วโมงอยู่แล้วเนาะยกเว้นเดือนที่มินป่วยกับยกเว้นเดือนที่มินกลับไปไทยนะคะ ช่วงที่กลับไปเรียนแต่มันมีอยู่ flight หนึ่งที่มิน call sick เพราะว่ามินป่วยจริงๆ แล้วก็ช่วงเนี้ยอากาศที่โดฮาทุกคน แต่สูงสุดคือ สี่สิบสี่ องศานะคะ ในช่วงกลางวัน แล้วก็กลางคืนก็อาจจะลดลงมาเหลือ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศา การที่มินออกไปใช้ชีวิตในวันหยุดไปซื้อของไปเจอเพื่อนอะเอ่อทำให้มินแบบมีไข้แบบเหมือนไข้จากแดดอะทุกคนไข้จากความร้อนอะคือเหมือนแบบเกือบจะเป็น heat stroke เลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันร้อนแบบร้อนมากๆ เป็นร้อนแบบร้อนแห้งแล้วก็แบบเหมือนเราเอาหน้าเอาตัวเข้าไปอยู่ในเตาอบจริงๆนะคะทุกคนคือคนที่มาอยู่ที่เนี่ยจะเข้าใจ definition ของความร้อนของที่นี่จริงๆ คือมันร้อนแบบเกินต้านนะคะ ก็มีทั้งหมด เก้า flight ประกอบไปด้วย ห้า layover แล้วก็ สี่ turnaround นั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันก็คือ week แรกเนี่ย เปิดด้วย turnaround อินเดียเลย ชื่อเมืองว่าทีวารุดัมอะไรสักอย่าง อ่านไม่ถูกสักทีเมืองเนี่ย โอเค มันคือทีวันรัมนะคะ เวลามินอ่าน ก็เป็น turnaround อินเดียที่ปกติแล้วอ่ะ อินเดียสมัยแบบก่อนโควิดเนี่ย เขาจะมีการ layover ไม่ว่าจะ turn สั้น turn ยาวก็คือมีการ layover เสมอ มินเคยไป layover ที่อินเดียครั้งเดียวเลยคือบังกาโลร์ทุกคนอยากไปย้อนดูคลิปก็ไปดูกันได้นะคะ เพราะว่ามินเคยถ่ายลงนานมาแล้วแหละ ประมาณปี สองพันยี่สิบ ใช่ ตอนนั้นได้ไป flight นี้กับสมายนะคะ คือดวงสมพงษ์มากอยู่ๆก็โดนสุ่มไปอินเดียด้วยกันนะคะ ก็แบบโบ๊ะบะเอะอะมาก ก็เป็นทริปที่สนุก แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย อินเดียเท่าที่มินเห็นนะมี layover แค่ที่เดียวคือเชนไน นอกนั้นน่ะคือเป็น turn หมดเลย แล้วด้วยความที่อินเดียนะ flight อ่ะมันขาละ สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงกว่าๆเกือบ ห้า ชั่วโมงเนี่ยทำให้เวลาการทำงานของเราอ่ะมันเลยเป็น turnaround ที่ค่อนข้างนาน แล้วก็ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยแล้ว turnaround เราอาจจะ turn ขาละ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเราอาจจะออกจากบ้านไปแค่ประมาณ หก ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมงอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยคือรวมเวลาทุกอย่าง on duty อาจจะเกิน สิบสอง ชั่วโมงแน่นอน เพราะว่ามัน turn ขาละ สี่ถึงห้า ชั่วโมงบวกกับ flight delay ด้วยอะไรเงี้ย นั่นแหละ แต่ว่าโดยรวมคือโอเคมากๆทุกคน คือ flight ครั้งแรกเลยนะที่ไป turnaround อินเดียที่เมืองนี้ทีวานุดัม แต่ว่าผู้โดยสารน่ารัก เพราะว่าเป็นทางอินเดียตอนใต้อย่างที่มินอาจจะเคยเล่าไปแล้วว่าทางอินเดียตอนใต้เขาจะมี personality ที่แตกต่างกับอินเดียในภาคอื่นๆนะคะ เขาจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างเเหมือนมีมารยาทแล้วก็ค่อนข้างแบบ well behave นิดนึงเออประมาณนี้ ก็เลยเวลาแบบพูดคุยหรือเวลาเสิร์ฟเนี่ยมันง่ายกว่าเนาะ ต่อจาก turnaround พอกลับมาไม่ได้ day off ด้วยนะ อีกวันต่อเลยไป flight อเมริกาทุกคนคือโหดมากจริงตารางเนี่ยโหดจริงๆ เพราะปกติอะ flight อเมริกามันคือ ultra long haul flight หรือเรียกง่ายๆว่า flight ที่มันเกินแบบ สิบ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปอะเออคือ ultra long haul flight ซึ่งขาละประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ชั่วโมงทุกคนไปแอตแลนตานะคะ ก็คือเป็น flight อเมริกา flight แรกของการเป็นลูกเรือเลยทุกคน คือดีใจมากๆ ก็เดี๋ยวดูว่าจะตัดคลิปลงให้ทันไหม เพราะว่าจริงๆแล้วถ่ายคลิปแบบไม่มีอะไรมาก เพราะไม่ได้เข้าเมืองไม่ได้ไปไหนนะคะ ออกไปตะเวนตะเวนเที่ยวแถวโรงแรมเฉยๆ แล้วก็ เป็น first flight ที่ไปอเมริกาแล้วก็เป็น galley ด้วยนะคะ คือจริงๆอ่ะการทำ flight อเมริกามันก็จะมี procedure มีขั้นตอนบางอย่างที่แตกต่างออกไปจาก flight ธรรมดา แต่ก็ไม่ได้แบบแตกต่างจนวุ่นวายขนาดนั้นนะคะ ก็สามารถ handle ได้ มินก็บอกลูกเรือบอกหัวหน้าทุกคนว่าเออเนี่ย มินอ่ะเอ่อ first flight อเมริกาเลยนะ แบบ first ยู เอส flight เลยนะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยอะไรประมาณนี้ แต่ว่าหัวหน้าเพื่อนร่วมทีมทุกคนคือดีมาก โดยเฉพาะหัวหน้าเล็กที่เขาทำงานหลังเครื่องกับมินอ่ะ เขาจะเดินมา check up well being ของมินตลอดว่าแบบเป็นยังไงบ้างโอเคไหม galley you โอเคใช่ไหม คือ you ทำงานคล่องมากเลยอะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ยก็เป็น first ยู เอส flight ของเขาเหมือนกันในฐานะหัวหน้าตั้งแต่เขาโดน operate มาเป็นหัวหน้า มินก็แบบเฮ้ย congrats นะที่แบบได้มาแบบเจอกันอะไรเงี้ย ด้วยความที่อเมริกาเนี่ยเขาจะมีกฎเกี่ยวกับเรื่อง dairy product ค่อนข้างแบบเข้มงวด มินก็เลยต้องเอาซองนมที่เป็นที่เป็นซองแบบว่านมไว้ชงกับกาแฟ หรือว่าเป็นนมกล่อง ยู เอช ที หรือว่าเป็นนมสดที่เป็นขวดเนี่ยกองไว้บน galley หมดเลยนะคะ ตอนที่เราไป land ถึงอเมริกาแล้ว แล้วก็เจ้าหน้าที่ cleaner หรืออะไรเงี้ยเขาจะมาเก็บรวบทิ้งไปหมดเลยทุกคน เพราะว่ามันเป็นกฎอะเออ ก็คือเอ่อเลี่ยงเรื่องการมีโรคระบาดเอยจากจากผลิตภัณฑ์อาหารจากอะไรเงี้ยเนาะ มันก็จะมี procedure ที่มันต่างกันออกไปจากประเทศอื่นๆนะคะ ประมาณนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่อยากมาแชร์ให้ฟัง flight โคเปนเฮเกนเดนมาร์กนะคะ เป็น flight เดียว เป็นที่เดียวเลยที่มิน bid ขอไปแล้วมินได้มานะคะ ก็ได้มาอีกแล้ว เลยรู้สึกว่าเออได้กลับไปกิน breakfast ที่โรงแรมได้กลับไปเดินเล่นสวน แล้วก็ทะเลสาบหน้าโรงแรมนะคะ แล้วก็ไปซื้อของ grocery จิปาถะนะคะ กลับมาก็ไม่ได้มี vlog เนาะเพราะว่าถ่าย vlog ไปแล้วก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่ได้อยากถ่าย vlog ซ้ำนะคะ flight ต่อมาก็เป็นทริวานดรุดัมอีกแล้วค่ะทุกคนเป็นประเทศอินเดีย turnaround มินได้ทริวานดรุดัมมา สอง รอบเห็นป่ะในเดือนนี้ก็คือเป็น turnaround อินเดีย สอง รอบเลย ต่างกันแค่คนละ week เท่านั้นเอง แล้วก็ flight ต่อมาเนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ ยู เค นะคะ ซึ่งไป ยู เค แต่ละที่อากาศคือแบบเป็น cloudy gloomy มาก แบบว่าไม่มีวันสดใส ไม่มีวัน sunny day กับเขาบ้างเลย คือทุกครั้งที่มินไปนะฟ้าจะหม่นหม่นมัวมัวเป็นแบบ gray sky เป็นแบบแบบคือหม่นไปหมดเลยอะเออ แต่ว่าฝนก็ตกปล่อยๆเนาะ แล้วบวกกับ flight นี้คือเหนื่อยโคตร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  คือ flight เอ่อ flight อังกฤษหรือว่า flight ยู เค เนี่ยไม่มี flight ครั้งไหนเลยที่มินไม่เหนื่อย เพราะว่าด้วยความที่เอ่อผู้โดยสารมักจะเต็มลำหรือถ้าไม่ full flight ก็จะเหลือที่นั่งอยู่แค่ไม่กี่ที่ แล้วก็ผู้โดยสารโปรไฟล์ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่คน ยู เค ด้วยไง เป็นคนแบบอินเดียที่เขามีถือพาสปอร์ตหรือแบบถือสัญชาติ ยู เค อยู่ที่นั่นนะคะ การที่เขาแบกกระเป๋าแบกแบกของสัมภาระไปอ่ะคือมันเลยเยอะมากๆ เหมือนเขาแบบแบกจากบ้านเขากลับมาทำงานต่อที่ ยู เค อะไรประมาณนี้เนาะ คน ยู เค เขาก็จะดื่มกันเก่งมาก เมนูยอดฮิตที่แอร์หลายๆ คนจะขยาดมากๆ คือ Gin and Tonic นะคะ ก็จะเป็นเมนูค็อกเทลชื่อดังที่สายการบินเราเนี่ยทำการเสิร์ฟแล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยชอบสั่งกันมากๆ เป็น flight ที่เราเสิร์ฟแอลกอฮอล์กันมือระวิง เราเสิร์ฟค็อกเทลกันมือระวิง แล้วก็ service เนี่ยมันเยอะกับ flight flying time ที่น้อยมากๆ ห้าถึงหก ชั่วโมงเท่านั้น แต่ว่าเรามีหลาย service ที่ต้องทำนะคะ ทีเนี้ยทั้งหมด หก วันติด โดยไม่มี off ระหว่าง flight อะทุกคน มันเลยเป็นการบินที่เหนื่อยมากๆ เพราะว่าปกติสมัยนู้นก่อนโควิดเนี่ยเราไม่มีการบินแบบ long haul turnaround long haul แล้วไม่มีการบินอะไรแบบเนี้ย แต่เดี๋ยวนี้คือบางทีแบบยัดมาแบบนี้เลยกลายเป็นว่า flight เพราะมันบินติดกันอะร่างกายเรามันอ่อนแอลงมากๆนะคะ เลยเป็นสาเหตุว่า week ต่อมาทำให้มินป่วยนั่นเองเนาะประมาณนี้ประมาณวันสองวันก็ไปแมนเชสเตอร์อีกรอบหนึ่งนะคะ ศัพท์ลูกเรือก็ที่เคยพูดไปเขาก็จะชอบเรียกกันว่า back to back นะคะ ก็คือไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปอีกรอบอะไรประมาณนี้เนาะมินได้ layover นานกว่าครั้งแรก ครั้งแรกได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครั้งที่ สอง ได้ สามสิบ ชั่วโมงเลยนะคะ ก็เลยถือว่าเป็นการไปพักผ่อนหย่อนใจแล้วกันนะคะประมาณอีก สอง วันก็เป็นลาฮอร์อีกแล้วทุกคนไม่รู้ว่าช่วงเนี้ยมินเป็นอะไรกับลาฮอร์นะ คือลาฮอร์ปากีสถาน turnaround เนี่ยกลับมาวนเวียนอยู่ใน roster มินมินไม่รู้ว่าอยู่อยู่ roster แบบอาจจะแบบนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยสมัยก่อนให้ลาฮอร์คนนี้เยอะ เดี๋ยวนี้ก็เอาไปใส่ใส่เพิ่มอีกใส่เพิ่มอีกเลยแต่ประเด็นคือมินน่ะไม่ได้ไปทำ flight นี้ เพราะว่ามินน่ะป่วยก่อนที่จะทำลาฮอร์นั่นเองวันที่จะต้องออกไปทำ flight ลาฮอร์มินตื่นมา จะเตรียมตัวแต่อยู่ๆหน้ามืดแล้วก็แบบคือมีไข้มีน้ำมูกอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ้ไม่ไหวแล้วอันนี้คือ call sick และเป็นการ call sick ครั้งแรกของการเป็นลูกเรือเลยตั้งแต่บินมาทั้งหมดในชีวิตมินก็ดูว่าเออถ้าอาการดีขึ้นก็ไปทำ flight ต่อพรุ่งนี้เลยซึ่งวันถัดมาเนี่ยอาการก็โอเคขึ้นแต่ว่าจมูกยังมีบล็อกบ้างแล้วก็ เอ่อน้ำมูกไหลตลอดเวลานะแล้วเสียงคือเซ็กซี่เสียงเปลี่ยนมากทุกคนแต่ก็รู้สึกว่าตัวเองแบบโอเคกว่าเมื่อวานมากๆ flight อีกวันหนึ่งก็เลยเป็น flight แฟรงก์เฟิร์ตนะคะเยอรมนี ก็เคยไปแล้วแล้วก็เป็น flight ที่สองตั้งแต่มินกลับมาบินครั้งนี้นะคะหลายคนถ้ายังไม่เคยดู vlog ก็ไปดูกันได้เหมือนเดิมเนาะเคยถ่ายไปแล้วเป็นเลโอเวอร์ทั้งหมดประมาณยี่สิบเจ็ดชั่วโมงค่ะที่ได้เลโอเวอร์ยาวเพราะว่าขากลับทุกคนมันคือ flight ที่พ่วงต่อกันไปเลยของ flight ถัดไปเพราะขากลับมินไม่ได้ทำแฟรงก์เฟิร์ตแล้วกลับไปโดฮาแบบปกตินะ ทำแฟรงก์เฟิร์ตกลับโดฮาต่อเสร็จปุ๊บเคลียร์เครื่องอะไรเสร็จขึ้น bus แล้วไปเปลี่ยนเครื่องอีกเครื่องหนึ่งเพื่อไปทำ flight ดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะทุกคนก็คือนั่นแหละ peak มากเท่ากับว่าขากลับในวันวันเดียวมิ้นทำสาม flight รวดทำสาม flight รวดซึ่งเหนื่อยและ peak มากจริงเพราะว่าปกติแล้วแฟรงก์เฟิร์ตขากลับมาก็ตีแปลว่าบินประมาณห้า ห้าชั่วโมงกว่าๆไม่ถึงหกชั่วโมงแต่ว่ารวมเวลา on duty อะไรแล้วก็ on duty ไปแล้วประมาณแปดชั่วโมงแล้วพอขากลับมาเราเปลี่ยนเครื่องแต่ความโชคดีคือเราไม่ต้องมีอะไรเตรียมมากเพราะว่า service ของการทำดูไบมันไวมากเพราะระยะเวลาจากกาตาร์บินไปที่ดูไบเนี่ยมันเป็นระยะเวลาแค่ประมาณห้าสิบนาทีทุกคนห้าสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงแต่ในทางการทำงานของแอร์มันไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงไงเพราะถ้าเราตัดเวลา take off กับ landing ออกไปเรามีเวลา service เหลืออยู่ประมาณสามสิบนาทีเท่านั้นสามสิบนาทีคุณจะทำได้ไหมอันนี้คือฮามากแบบ คือเอ่อเสียงเชฟเอียนนี่ ดังเข้ามาในหัวเลยนะคุณมีเวลาเหลืออีกสิบนาทีอะไรประมาณเนี้ย get ปะเออซึ่ง service มันก็จะ adapt ให้ไวขึ้นเช่นการ service จะไม่มีการแจกข้าวแจกอะไรมันจะมี service อย่างหนึ่งนะคะที่เป็นเป็นกล่องแล้วก็มีอาหารสามหลุมเนาะทุกคนก็จะมีเป็นอาหารอาหรับนั่นแหละเขาจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าฮัมมุสนะคะก็จะเป็น มินไม่เคยรู้เลยว่ามันทำมาจากอะไรแต่ว่ามันอร่อยแล้วมินก็ชอบกินเหมือนกันเนาะมันก็เป็นอาหารเหมือนเป็นเหมือน light meal หรือว่า light snack ให้เขากินกับแป้งเอ่อกับขนมปังที่เรียกว่าพิต้านะคะเป็น Arabic bread เนาะพิต้า ประมาณนั้นทุกคนก็เสิร์ฟเสิร์ฟแจกแจกแจกคือมือระวิงมากคือแบบ แอร์หลายคนบางทีก็เลยรู้สึกว่าโอเคก็ทำ flight นี้ก็ไม่เป็นไรคือมันเหนื่อยมากๆนะทุกคนคิดดูว่าปกติเรา land จาก flight ยุโรปอะเรากลับบ้านเราก็เหนื่อยอยู่แล้วแต่เนี่ยคือ land จาก flight ยุโรปแล้วเรารู้ว่าเราต้องไปทำอีกสอง flight ต่อเลยอะมันเลยเหนื่อยโคตรส่วน flight สุดท้ายของเดือนนี้นะคะปิดเดือนแบบปังๆด้วย เจ เอ เอฟ เค หรือว่า New York ประเทศอเมริกาเหมือนเดิมนะคะก็คือ เป็นการจะเป็นการกลับไปนิวยอร์กในรอบกี่ปีอะสองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สี่ปีค่ะทุกคน เพราะว่าจริงๆแล้วมินเคยไปเที่ยวที่นิวยอร์กที่ Times Square แล้วก็ไปเที่ยวที่ไนแองการาด้วยนะ แต่ว่าณตอนนั้นน่ะยังไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ถ่ายอะไรลงมาก ก็คือเป็นช่วงระยะเวลาหลังจากสิ้นสุดโครงการ Work and Travel แล้วก็เที่ยวอยู่ในอเมริกาประมาณ week หนึ่งนั่นแหละก่อนที่จะกลับไทยนะคะ ประมาณนั้นก็มีโอกาสได้ไปก็รู้สึกว่าขนลุกขนพองมาก เพราะว่าเป็นเมืองที่เราเห็นในหนังบ่อยๆ แต่เราก็ไม่เคยมาเลยเนาะ ซึ่งพอตอนนั้นไปไปก็ complete goal มาก ส่วนตอนนี้กำลังจะกลับไปอีกครั้งในอีกสองวันนะคะ แต่เป็นการ layover ในนิวยอร์กที่สั้นมากๆ เพราะ layover แค่ ยี่สิบ ชั่วโมงเท่านั้นทุกคน ทำ flight ไปนิวยอร์กขาละ สิบห้า ชั่วโมง ซึ่งมันนานมากๆ แต่เราไปเลโอเวอร์แค่ ยี่สิบ ชั่วโมง แล้วทุกคนคิดดูว่าสภาพเราหลัง flight มันจะเหนื่อยแค่ไหน และเราจะมีเวลาออกไปเที่ยวได้มากน้อยแค่ไหนเชียว เพราะว่าเวลาเราเหนื่อยมากๆ เราหลัง flight เราถึงโรงแรมแล้วก็สลบนอนตายไปเลยเนาะ ตื่นมาอีกทีบางทีแบบเหลือเวลาไม่กี่ชั่วโมง ก่อนที่จะทำ flight กลับก็มีนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้บางทีมินนอนสลบแบบ สิบสอง ชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมงก็มีอะทุกคน เออ คือแบบเหนื่อยแบบเหนื่อยมากๆจริง รับรู้ได้เลยว่าร่างกายอ่อนล้ามากๆ ก็เอาเป็นว่าเบ็ดเสร็จก็ประมาณนี้ นี่เป็นทั้งหมดทั้งมวลของเดือน June หรือว่ามิถุนายนนะคะ มิถุนายน เออ ก็เดี๋ยวจะรีบตัดคลิป รีบลงคลิปนี้ให้ดูกันนะคะ ก่อนสิ้นเดือนมิถุนา ซึ่งเหลือเวลาอีกไม่กี่วันไม่รู้ทันไหม แต่ว่าจะทำให้ทันให้ได้ทุกคน ก็ขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะคะ ที่รอคอยคลิปวิดีโอใหม่ๆในช่องมิ้นเสมอ แล้วก็รอติดตาม Support Subscribe กันมาตลอดระยะเวลาหลายๆปีที่ทำช่องมานะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ roster ในเดือนมิถุนา แล้วก็ enjoy กับ story ที่มิ้นได้มาแบ่งปันมาแชร์ให้ได้ฟังกันนะคะ เดือนหน้า roster ช้ำใจกว่าเดิมมาก roster จะเป็นยังไงบ้างก็ติดตามได้ในช่วง monthly roster นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนและ บ๊ายบาย